สวัสดีครับผมร้านน๊อตโซล่าเซลล์ครับผมวันนี้พามาดูการทำงาน ปั๊มน้ำโซล่าเซลล์ตอนช่วงที่ไม่มีแสงแดดนะครับ ตอนนี้นะครับผมฟ้าครึ้มๆเมฆมัวๆนะครับ แต่ก็ยังทำงานดีนะครับผมสำหรับพี่น้องท่านใดที่ต้องการใช้น้ำเป็นจำนวนเยอะนะครับ ผมต้องการเปิดใส่นาข้าวทำนาปัง เปิดใส่คลองใส่สระนะครับ ต้องการเปิดอยู่ตลอดเวลานะครับ อยากประหยัดต้นทุนในระยะยาวนะครับ ผมหันมาใช้เป็นพลังงานโซล่าเซลล์นะครับ ไหลทั้งวันโดยที่เราไม่ต้องเสียค่าไฟค่าน้ำมันนะครับ ไหลแบบนี้เลยนะครับ ตอนนี้เราใช้เป็นปั๊มสเปคดูดลึกนะครับผมเป็นท่อน้ำของนิ้วครึ่งนะครับ ใช้เป็นปั๊ม2แรง 1,500 วัตต์ 3 แผงนะครับผมก็ยังทำงานดีนะครับสำหรับสเปคปั๊มบ่อนี้นะครับผม เป็นปั๊มตัว 2 แรงนะครับ สามารถหย่อนลึกได้ 125 เมตรนะครับ ส่งไกลได้แน่นอนนะครับผม บ่อบาดาลนะครับเป็นบ่อ6คูณ4นะครับผมที่ทีมงานของเราเป็นคนมาเจาะนะครับผม ครบจบที่เดียวนะครับ โดยทีมงานมาตรฐานนะครับผม สำหรับท่านใดที่อยาก เจาะน้ำบาดาลทำแท้งน้ำติดตั้งโซล่าเซลล์นะครับ ครบทุกระบบนะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับผมโดยทีมงานของเรานะครับ รับติดตั้งนอกสถานที่ทั่วประเทศไทยนะครับ ไปทุกพื้นที่นะครับผมถ้าเจาะน้ำไม่ออกนะครับ ไม่เจอน้ำเราไม่ได้คิดเงินนะครับผมแล้วก็โซล่าเซลล์รับประกันหลังการขาย 2 ปีเต็มนะครับ ทุกกรณีนะครับเสียเปลี่ยนให้ตัวใหม่นะครับผม สำหรับคลิปนี้วันนี้นะครับ พาพี่น้อง FC มารับชมนะครับ การทำงานนะครับของโซล่าเซลล์นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ